สวัสดีค่ะ พยาบาลชื่อทยดาแก้วสมบัตินะคะ เป็นพยาบาลประจำการที่งานเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการรักษาภาวะไทรอยด์เป็นพิษด้วยการกลืนแร่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
การรักษาไทรอยด์เป็นพิษด้วยการกลืนแร่ แร่ไอโอดีน คือไอโอดีนที่อยู่ในรูปของสารกัมมันตรังสี มีลักษณะเป็นทั้งแบบผงแป้ง บรรจุแคปซูล หรือของเหลวใส ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น การรักษา คือการให้ผู้ป่วยกลืนแร่ โดยรังสีจากแร่จะเข้าไปทำลายเซลล์ของต่อมไทรอยด์ทำให้ต่อมไทรอยด์ไม่สามารถสร้างฮอร์โมนได้อีก ส่งผลให้ไทรอยด์ฮอร์โมนลดลง ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้น และหายจากภาวะไทรอยด์เป็นพิษ ข้อดีของการรักษาด้วยการกลืนแร่ เป็นการรักษาที่มีโอกาสหายขาดสูง หายเร็วกว่าการรักษาด้วยยา ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ราคาไม่แพง ไม่ทำให้เป็นหมัน ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภาวะแทรกซ้อนจากการกลืนแร่ 1. อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน อาการจะหายไปภายใน 1-2 วัน แก้ไขด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และรับประทานยาแก้คลื่นไส้อาเจียน 2. ต่อมน้ำลายอักเสบ จะมีอาการเจ็บบริเวณต่อมน้ำลาย การแก้ไขด้วยการดื่มน้ำมากๆ รับประทานอาหารรสเปรี้ยว หรือผลไม้รสเปรี้ยว และรับประทานยาลดปวด 3. ต่อมไทรอยด์อักเสบ จะเจ็บบริเวณคอด้านหน้า คอบวม แดง ร้อน กลืนเจ็บ พบภายใน 2 วันแรก แก้ไขด้วยการรับประทานยาแก้ปวด หรือยาแก้อักเสบตามแพทย์สั่ง 4. ภาวะไทรอยด์เป็นพิษ อาจเกิดอาการของไทรอยด์เป็นพิษมากขึ้นได้ ในช่วง 1-2 สัปดาห์แรก หลังจากการกลืนแร่ โดยจะมีอาการเหนื่อย ใจสั่น เหงื่อออกมาก หงุดหงิดง่าย จากนั้นอาการจะค่อยๆดีขึ้น การแก้ไขด้วยการรับประทานยาลดอาการใจสั่น รับประทานยาต้านไทรอยด์ตามวันและเวลาที่แพทย์สั่ง หากมีอาการดังกล่าวรุนแรง ร่วมกับมีคลื่นไส้อาเจียน หรือท้องเสีย ควรรีบพบแพทย์ ในสถานพยาบาลใกล้บ้าน การปฏิบัติตัวก่อนกลืนแร่ งดยาต้านไทรอยด์ 3-7 วันตามแพทย์สั่ง งดอาหารที่มีไอโอดีนสูง 1 สัปดาห์ เช่น อาหารทะเล เครื่องปรุงรสที่ผสมไอโอดีน อาหารหมักดอง การปฏิบัติตัวหลังกลืนแร่ งดรับประทานอาหารหลังกลืนแร่ 1 ชั่วโมง งดรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนสูงต่อไปอีก 1 สัปดาห์ และอาหารและเครื่องปรุงที่สามารถรับประทานได้คือ เนื้อหมู ไก่ ปลาน้ำจืด เกลือสินเธาว์ ซีอิ๊วขาว ดื่มน้ำมากๆ 1-2 แก้วต่อชั่วโมง หากไม่มีข้อจำกัดน้ำ และเริ่มรับประทานยาหรืองดยาต้านไทรอยด์ตามที่แพทย์สั่ง ห้ามงดหรือปรับยาเอง ให้เดินทางกลับบ้านทันทีหลังจากกลืนแร่ โดยให้นั่งห่างจากคนอื่นให้มากที่สุด หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดผู้อื่น โดยเฉพาะเด็กและหญิงตั้งครรภ์ เป็นระยะเวลา 7 วัน ควรแยกห้องนอนหรือนอนห่างจากผู้ใหญ่อย่างน้อย 2 เมตร เป็นระยะเวลา 7 วัน แยกห้องนอนกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และหญิงตั้งครรภ์อย่างน้อย 15 วัน ไม่ควรประกอบอาหารให้ผู้อื่นรับประทาน หากจำเป็นให้ใส่ถุงมือและล้างมือก่อนและหลังประกอบอาหาร ไม่ควรไปสถานที่ชุมชนหรือกิจกรรมรวมกลุ่ม 7 วันหลังกลืนแร่ ควรแยกช้อน ส้อม จาน แก้วน้ำ ยาสีฟัน แปรงสีฟันเป็นของตนเอง ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ควรแยกซักเสื้อผ้า ชุดชั้นใน ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่ม ในช่วง 7 วันหลังกลืนแร่ แต่สามารถใช้เครื่องซักผ้าเดียวกันได้ แต่ให้ซักคนละรอบ เนื่องจากรังสีจากแร่จะถูกขับออกจากร่างกาย ผ่านทางน้ำลาย เหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ ดังนั้น การเข้าห้องน้ำของผู้ป่วยให้ปฏิบัติดังนี้ กดชักโครก 2-3 ครั้ง หรือราดน้ำมากๆ ในผู้ชายแนะนำให้นั่งปัสสาวะ เพื่อป้องกันการกระเด็น ใช้กระดาษชำระชุ่มน้ำเช็ดบริเวณฝารองนั่งชักโครก หลังเสร็จกิจวัตร น้ำมูก น้ำลาย อาเจียน ให้ทิ้งลงชักโครก แล้วกดหรือราดน้ำอย่างน้อย 2 ครั้ง และล้างมือด้วยสบู่และน้ำมากๆ ทุกครั้งหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำสระผมอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เพื่อชำระรังสีที่ขับออกทางผิวหนัง งดการให้นมบุตร งดการกอด จูบ มีเพศสัมพันธ์ อย่างน้อย 7 วัน หลังกลืนแร่ แนะนำให้คุมกำเนิดอย่างน้อย 6 เดือนในผู้หญิงและ 3 เดือนในผู้ชาย หากมีอาการผิดปกติให้พบแพทย์โรงพยาบาลใกล้บ้าน และถ้าหากต้องการเดินทางไปต่างประเทศ สามารถขอใบรับรองแพทย์เพื่อประกอบการเดินทางได้ และสุดท้าย ผู้ป่วยต้องมาตรวจตามนัดเพื่อติดตามผลการรักษาอย่างเคร่งครัด งานเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี ห่วงใย ใส่ใจดูแล เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย